วันนี้อยู่โรงทอ จอหอ พวกแกเอ้ย มาหากินอาหารเหนือกับแจ่วฮ้อนแท้ๆ จักหน่อยก่อน ร้านเขาชื่อรสนม พอเลี้ยวซ้ายเข้ามาก็เจอร้านเขาเลย ร้านเขาตั้งอยู่ตรงแท็งก์น้ำใหญ่ มีบ่อนเดียวนั่นแหละพวกแกเอ้ย อาหารร้านเขาก็จะเป็นแจ่วฮ้อน เป็นพวกนมปั่น ขนมปังปิ้ง แล้วก็ทีเด็ดเลยคืออาหารเหนือ เมนูก็อ่านเอาเด้อพวกแกเอ้ย มีบ่แพ้เว้ย เมนูแรกเลย อ่อมน่องลาย กินกับข้าวเจ้าร้อนๆ นี่ของแท้เลยเด้อเมนูนี่ ไม่ต้องไปถึงเชียงมงเชียงใหม่ดอก โคราชก็มีคือกันนั่นแหละ เมนูต่อไปจะเป็นไส้อั่วเหนือ เป็นของเหนือแท้เลย ส่งมาจากจังหวัดน่าน รสชาติอร่อยจัดจ้านแท้ๆ เมนูต่อไปเลยขนมจีนน้ำเงี้ยว ใส่ชุดผักที่เขาให้มา แล้วใครชอบกินเผ็ดก็ใส่น้ำพริกเพิ่มจักหน่อยเด้อ น้ำพริกอันนี้ก็ของเชียงรายดอกนา พวกแกก็ดูทั่ว น่ากินไหมเล่า ใส่เครื่องมาแน่นๆ ไม่หวงเครื่องดอกร้านนี้นะ แม่นายฉันชอบแท้ๆ เด้อเมนูนี่ เมนูต่อไปเลยข้าวซอย เสิร์ฟมาพร้อมผักชุดหนึ่งกับน้ำพริกอีกถ้วยหนึ่ง เพราะฉันน่ะกินอาหารเหนือครั้งแรก เขาให้อะไรมาแม่นายฉันใส่หมดเลยแล้ว จะเคยโลนี่ เส้นข้าวซอยเขาก็ยังอร่อย ยิ่งแต่ใส่น้ำพริกที่เขาให้มาดาขึ้นวาบนะพวกแกเอ้ย อร่อยอัศจรรย์นะข้าวซอยร้านนี้ แล้วน่องไก่ที่เขาให้มาก็น่องใหญ่ๆ น่าจะเป็นไก่อก น่องไก่ก็ยังนุ่ม น้ำก็ยังเข้มข้น เข้ากันดีแท้ๆ พวกแกเอ้ย แม่นายฉันละชอบใจใหญ่ ร้านนี้เขาไม่ใช่มีแค่อาหารเหนือที่เด็ดนะ เขายังมีแจ่วฮ้อนแท้ๆ อีก เป็นสูตรสารคามผสมขอนแก่นนะนี่ หมูก็จะเป็นหมูพรีเมียม เนื้อก็เป็นเนื้อโคขุนอย่างดี ไอ้ที่สำคัญชุดนี่นะแค่ 189 บาทพวกแกเอ้ย แกดูสีน้ำจิ้มเขาดูทั่ว เห็นแล้วสบายท้องไหมเราพวกแกเอ้ย รสชาติก็อร่อยอร่อย เพิ่งเคยกินแจ่วฮ้อนแท้เป็นครั้งแรกนะนี่ พวกแกต้องมาลองสักครั้งในชีวิตนะ แจ่วฮ้อนแท้แบบนี้นะ เดี๋ยวจะหาว่าพวกฉันขี้ปดอีกแก สามชั้นก็ว่าอร่อยแล้ว อันนี้เนื้อโคขุนพรีเมียมโคตรอร่อยเด้อพวกแกเอ้ย ฝีมือแม่นายฉันไม่หม้อไม่อยู่นะ คักโพด การกินตับให้มันอร่อยมันต้องลวกแป๊บเดียว ลวกเสร็จคนๆ เอาขึ้นเลย มันยังจะนุ่มจะอร่อย จิ้มกับน้ำจิ้มทางร้านเขาจะหน่อยอร่อยหม้อรอ ร้านนี้ที่พวกฉันชอบใจแท้ๆ ก็คือบุฟเฟ่ต์ผักนั่นเด้ แล้วพวกฉันน่ะเป็นคนชอบกินผักดาไหมเล่า ตักผักตะพึดตะพือเลยแล้วพวกแกเอ้ย แนวคนชอบกินเนาะ ฉันลืมบอกพวกแกไปว่าร้านเขามีที่นั่งอยู่สองบ่อน บ่อนแรกนะข้างล่าง บ่อนที่สองน่ะอยู่บนรถบัสติดแอร์ดาพวกแกเอ้ย อากาศเชิงร้อนดาช่วงนี้ ขนมปังปิ้งร้านนี้ก็ทีเด็ดเหมือนกัน ย่างเตาถ่านเลยแล้ว หอมแท้ๆ เด้อพวกแกเอ้ย อันนี้เป็นไอติมกะทิ สูตรนี่เจ้าของร้านเขาทำเองดอกนา อร่อยหอมหวานแท้ๆ ไอ้นายฉันชอบใหญ่เลยแล้ว ยังไม่พอยังสั่งวิปครีมกล้วยหอมมาอีกนะ หวานหอมอร่อยแท้ๆ พวกแกเอ้ย กินไม่รู้จักอิ่มแม่นายฉันนะ ยังไม่พอยังไปสั่งผักขมอบชีสมาอีก ชีสก็ยังยืดดีแท้ๆ พวกแกเอ้ย อร่อยดา ว่าแต่แม่นายฉันคือกินได้แท้พวกแกเอ้ย อัศจรรย์แท้ๆ แล้วก็มาบ่นกับฉันว่ายังไม่อิ่ม แล้วก็ไปสั่งขนมปังสังขยาชาไทยมาอีกพวกแกเอ้ย แล้วของเขาก็ยังน่ากินดา เป็นซิกเนเจอร์ของร้านดานะนี่ อร่อยแท้ๆ พวกแกเอ้ย มาร้านนมจะไม่กินนมได้ยังไงเล่า ตบท้ายด้วยนมปั่นปีโป้ หวานหอมเย็นชื่นใจแท้ๆ มาเถอะมาลองกันเด้อพวกแกเอ้ย